หมวดคลังสปสามขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์เพื่อกรุณาทราบ โดยมีหัวข้อการนำเสนอรายละเอียดตามภาพฉายครับ หมวดคลังสปสามได้ดำเนินการตัดจ่ายสปสามในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสิ้นจำนวน หกสิบหก ใบเบิกรวม ยี่สิบ หน่วย โดยมีรายละเอียดการจ่ายน้ำมันภาคพื้น น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานและน้ำมันอุปกรณ์ตามภาพฉายครับ อีกทั้งได้สนับสนุนการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานให้กับกองงานในพระองค์ เก้าศูนย์หก หน่วยบินทหารบกยุทธวิธีที่สอง และภารกิจฝึกรายละเอียดตามภาพฉายครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการตรวจวัดปริมาณน้ำมันประจำเดือนร่วมกับคณะกรรมการของกองบัญชาการช่วยรบที่สอง ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อวันที่ สี่ และ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมวดคลังสปสามได้ดำเนินการจ่ายน้ำมันยืมเติมระหว่างทางสนับสนุนภารกิจของหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลิตร และวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ลิตร รวมทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยหกสิบ ลิตร ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ด้านการพัฒนาเขตสุขาภิบาล ได้ดำเนินการจัดซื้อสี และอุปกรณ์ทาสี ปรับปรุงพื้นที่ห้ามจอดบริเวณด้านหน้าของบก.หมวดคลังสปสามผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ แผนการปฏิบัติในห้วงต่อไป เตรียมการรับน้ำมันระดับของบชรสองจำนวน สาม ชนิดน้ำมัน ได้แก่น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งแสน ลิตร น้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่วเก้าสิบห้าจำนวน หนึ่งหมื่น ลิตร และน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน เจ พี แปด จำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ลิตรครับ